นกตัวหนึ่งวางไข่พร้อมกันถึงสี่ฟอง แต่ก่อนที่ลูกนกจะได้ลืมตาดูโลก สามีของเธอกลับขอหย่า ทั้งคู่เริ่มโต้เถียงกันเรื่องการเลี้ยงดูลูกๆ อย่างดุเดือดในขณะนั้นเอง ภูเขาไฟบนเกาะที่พวกเขาอาศัยอยู่ก็ปะทุขึ้น นกตัวอื่นๆ ต่างพากันบินหนีเอาชีวิตรอด เหลือเพียงสองตัวที่ยังยืนโต้เถียงกันอยู่ จนกระทั่งพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน พ่อนกรีบหยิบไข่ขึ้นมาใบหนึ่งแล้วหนีไป ทิ้งอีกสามใบไว้กับภรรยา แม่นกพยายามสุดชีวิตที่จะปกป้องไข่ทั้งสามเธอไม่อยากตายโดยปล่อยให้ลูกๆต้องหายไปต่อหน้าต่อตา จึงร้องเรียกสามีที่หนีไปให้กลับมาช่วย พ่อนกวางไข่ที่ถืออยู่ลง แล้วรีบวิ่งกลับมาหาเธอ ดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนใจ แต่แทนที่จะช่วย เขาหยิบไข่ขึ้นมา บอกให้เธออมไว้ในปาก แล้ววิ่งหนีไปอีกครั้ง เมื่อเขากลับมาอีกที เขาพบว่าไข่ที่เหลือกลิ้งตกลงจากเนินเขา เหลือลูกเพียงฟองเดียว เขารีบวิ่งไปช่วย ไข่ใบที่เหลือติดอยู่บนต้นไม้ แต่เป็ดบินไม่ได้ เขาจึงพยายามกระโดดเพื่อคว้าไข่กลับมา ทันใดนั้นเอง แม่นกก็มาถึง พร้อมกับไข่สามฟอง พอเป็ดพยายามอย่างเต็มที่ เขาหยิบก้อนหินขึ้นมา ขว้างใส่ต้นไม้เพื่อให้ไข่หล่นลงมา แต่ไม่สำเร็จ สุดท้ายเขาถึงขั้นหยิบไข่ของภรรยาขึ้นมาใช้ขว้างแทง ขว้างแล้วขว้างอีก จนไข่ทั้งสี่ใบติดอยู่บนต้นไม้ทั้งหมด ทั้งคู่ยืนนิ่งด้วยความสิ้นหวัง แล้วแผ่นดินก็เริ่มสั่นอีกครั้ง ไข่สองใบตกลงมาอยู่ในมือของพ่อนก แม่นกเห็นดังนั้น จึงฮึดสู้ ใช้หัวของตัวเองเขย่าต้นไม้แห้ง เพื่อช่วยลูกๆของเธอ แสดงให้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ แต่ไม่นานเธอต้องทิ้งไข่ไว้แล้วรีบหนีตาย เพราะภูเขาไฟเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นอีกระลอก เปลวไฟและเถ้าถ่านพวยพุ่งไปทั่ว พ่อนกเมื่อเห็นภาพวันสิ้นโลกตรงหน้า ก็ทิ้งไข่ที่ถืออยู่ แล้ววิ่งหนีลงทะเล เมื่อเขาว่ายน้ำไปถึงฝั่ง เป็ดตัวอื่นๆ ตะโกนเรียกให้เขารีบกระโดด ลูกไฟร้อนๆ เริ่มโปรยลงมาจากฟ้า ขณะที่เขากำลังจะกระโดด ก้อนหินขนาดใหญ่ก็หล่นลงมาทับเขาเสียก่อน ในขณะเดียวกัน แม่นกกำลังพยายามหนีตาย เธอเห็นไข่ทั้งสี่ฟองอยู่ตรงหน้า แต่สามารถแบกได้เพียงสามเธอจึงต้องตัดใจทิ้งฟองหนึ่งไว้ แล้วรีบหนีจากลาวาที่ไหลมาอย่างรวดเร็ว แต่ลูกไฟกลับตกใส่เธอโดยตรงจนล้มลง เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น เธอกลับเห็นสิ่งที่ไม่คาดคิด ไข่ที่ถูกทิ้งไว้ ค่อยๆ งอกขาออกมา แล้ววิ่งได้เอง แม่นกโล่งใจสุดหัวใจ แต่ภูเขาไฟก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง ลาวาเริ่มปกคลุมทั่วเกาะไม่มีเวลาเหลือแล้ว ลูกนกในไข่อีกสามฟองก็งอกขาออกมาวิ่งตามแม่ ในช่วงเวลาวิกฤตนั้น แม่นกแสดงพลังอันเหลือเชื่อ เธอรีบคว้าไข่ทั้งสามใบ แล้ววิ่งสุดแรงก่อนจะกระโดดลงทะเลพร้อมกับไข่ใบที่ถูกทิ้งไว้ หลังการปะทุครั้งสุดท้าย ทุกอย่างสงบลง นกทั้งหลายที่รอดชีวิตค่อยๆ กลับสู่เกาะแม่ผู้กล้าหาญได้ช่วยลูกทั้งสี่ของเธอไว้สำเร็จ แม้ตัวเองจะบาดเจ็บหนัก แต่เธอก็ยืนหยัดในฐานะแม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ส่วนพ่อนกผู้ทอดทิ้งลูกเมียของตนได้หายไปตลอดกาล